ครับผมทีนี้ผมจะนำเสนอการปูกระเบื้องแบบแห้งนะครับ เราจะผสมปูนแบบแห้งๆ แล้วก็เอาไปเกลี่ยลง ในพื้นที่ที่เราจะปูเลย แต่ไม่ต้องทำให้เปียก นะฮะ เนี่ยสังเกตว่ามันจะแห้ง คือชุ่มน้ำแต่ว่าไม่ได้เปียกไม่ได้เปียกชื้นมาก ครับเราผสมเสร็จแล้วก็ยก ครับพอเสร็จพิธี เรา ผสมเสร็จ แล้วก็นำมา เกลี่ยลงบนบริเวณที่เราจะปู สังเกตนะฮะ เกลี่ยเสร็จ เกลี่ยให้เข้าได้ระดับอะไรเรียบร้อย ครับหลังจากนั้นเราก็ยกกระเบื้องมาวางดูนะฮะมาวางแล้วตบ ได้ระดับ แนวเส้นเอ็นนะฮะ นี่ครับ เส้นเอ็น ตามยาว เนี่ย ตบดูแล้วก็เอา เกลี่ยตรงไหนที่ยังไม่เต็มก็เกลี่ยให้เต็มก่อนกันกระเบื้องแตก หรือว่าการเพื่อไม่ให้มีเสียงดัง นะฮะ ตบให้เต็มก่อนเต็มรูก่อน นี่คือวิธีปูแบบแห้ง บางคนอาจจะใช้พวกสเปรย์ฉีดมาฉีดน้ำก็คือผสมแห้งลงไปเลยแต่เอาสเปรย์มาฉีดน้ำใส่ พอนี้เราก็ราดปูนกาวนะฮะราดปูนกาว แล้วลูบปูนกาวใส่ ลูบปูนกาวเสร็จนะดูนะ ลูบปูนกาวจะได้เกลียง ที่เราแต่งไว้ ลูบปูนกาวเสร็จ แล้วก็ยกมาวาง ตามตำแหน่งที่เรา จัดไว้เมื่อกี้ แล้วก็ล็อกให้มันได้ที่ ให้มันได้ที่ นั้นเสร็จสิ้น ขั้นตอน ได้ระดับต่างๆ ได้ระดับแล้วนี้เราก็ไปเกลี่ยแผ่นอื่นต่อเพื่อที่จะทำการปูแผ่นใหม่ ก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆจนเสร็จงานนะครับ เช็คระยะด้วยว่าได้แผ่นต่อไปหรือเปล่านะ